ส่งเสริมสังคมดีมีอารยสถาปัตย์โดยปตท.พลังที่ยั่งยืน เที่ยวเมืองไทยหลงรักประเทศไทยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสสส.สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ คัมรี่ผู้นำทำในสิ่งที่คนอื่นคาดไม่ถึง บริษัทกลางปีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด สายการบินไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้บริษัทโฮมโปรดักต์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชน ปัจจุบันภาคธุรกิจเอกชนได้เข้ามาร่วมกันขับเคลื่อนและพัฒนาอารยสถาปัตย์เพื่อการพัฒนาสังคมและประเทศชาติกันอย่างแพร่หลายนะครับล่าสุดโฮมโปรผู้นำธุรกิจค้าปลีกสินค้าเกี่ยวกับบ้านและที่อยู่อาศัยของเมืองไทยก็ได้สร้างทำอารยสถาปัตย์ต่างๆเพื่ออำนวยความสะดวกปลอดภัยและทันสมัยให้แก่ลูกค้าทุกวัยและทุกสภาพร่างกายอย่างเช่นที่โฮมโปรสาขาสระบุรีครับ
เวลาจะเข้ามาใช้บริการเนี่ยสามารถเข้ามาใช้บริการได้อย่างสะดวกปลอดภัยนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าปกติหรือว่าผู้ที่ใช้วีลแชร์ขวาง
ทุกจุดเลยไหมครับทางร้านนี่เที่ยวได้ทุกร้านเลยทุกที่ในโฮมโปรนะครับ
ทุกจุดในร้านเลย ใช่ค่ะ บริเวณแหล่งช้อปปิ้งด้านในแล้วก็ร้านค้าเช่ารวมถึงห้องน้ำนะคะห้องน้ำของเราเองก็จะมีอุปกรณ์สำหรับผู้พิการหรือว่าผู้ที่ใช้วีลแชร์
อ๋อ
ให้สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกปลอดภัย
มาปิดท้ายกันที่ดังขลังดีที่เมืองตากกับศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชศูนย์รวมใจชาวไทยและชาวตากที่มีผู้คนมากราบไหว้สักการะบูชามากมายทุกวันครับล่าสุดทางจังหวัดก็ยังได้นำคนมาแต่งชุดเป็นทหารพระเจ้าตากและมีการแสดงเพลงดาบเพื่อเพิ่มสีสันและความเข้มขลังให้กับศาลแห่งนี้ยิ่งขึ้นไปอีกครับ
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะเคี้ยวข้าวและทุบหม้อข้าวตีแหกฝ่าวงล้อมลุยพม่าข้าศึกนึกถึงความเป็นไทยดีกว่าไปเป็น
ส่วนคนที่ต้องใช้รถเข็นวีลแชร์ก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะมาไหว้ศาลพระเจ้าตากที่นี่ไม่ได้เพราะที่ศาลแห่งนี้มีอารยสถาปัตย์เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับทุกคนทุกวัยให้สามารถเข้าถึงได้มาที่นี่ได้ครับ วันนี้จะมาดูครับว่าการบริหารจัดการเรื่องของอารยสถาปัตย์ของศาลพระเจ้าตากนะครับของเมืองตากนะครับ โดยท่านผอ.ทท.จังหวัดตากผอ.หน่องนะครับ จะพาเราเที่ยวชมนะครับเริ่มจากจุดแรกพอครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นทางลาดดูแล้วโอ้โหเป็นสัญญาณที่ดี อันนี้ปรับปรุงใหม่หรือไงครับ
นี่ทำมานานแล้วค่ะ
อ๋อนี่ฮะคนตากนี่สุดยอดมาก โอ้โหพอหน่องครับ
ค่ะ
เมืองตากยุคใหม่เนี่ยรู้สึกว่าจะมีอารยสถาปัตย์ไปทั่วเมืองเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะตอนนี้ เพราะว่าทางจังหวัดก็มองเห็นความสำคัญของนักท่องเที่ยวทุกกลุ่มเลยค่ะ ที่จะส่งเสริมให้เกิดการท่องเที่ยวในจังหวัดตากเพิ่มมากขึ้น
ครับ อ๋อแล้วดูฮะนี่ศาลพระเจ้าตากนี่ทางลาดตลอดเลยนะครับโอ้โหนี่สมพระเกียรติยศของพระองค์ท่านเลยนะครับ
นี่ ค่ะ
โอ้โหนี่เชื่อมหมดเลยไหมนี่หลักหัวใจสำคัญของอารยสถาปัตย์คือ
ค่ะ
ต้องเชื่อมโยงนะพี่น้องครับ
ค่ะ
พอครับนี่เชื่อมโยงหมดทุกจุดนะครับ
ค่ะ
นี่อะไรเขาทำนี้อีกก็ยิ่งดีเนี่ยทางลาด
ด้านหน้าก็มีนะคะ นี่ที่นี่จะมีวีลแชร์ให้นักท่องเที่ยวด้วยสำหรับผู้สูงอายุที่จะต้อง
อ๋อ โอ้โห ครับ
ไปเที่ยวเมืองตากกันไหม ฉันจะเป็นไกด์นำเที่ยว จะลืมไม่ลงเลยเชียว ถ้าคุณไปเที่ยวเมืองตาก
ขากลับพวกเราเดินทางจากจังหวัดตากไปยังจังหวัดพิษณุโลกเพื่อใช้บริการสายการบินไทยแอร์เอเชียที่กำลังมีการปรับปรุงและพัฒนางานด้านบริการผู้โดยสารกลุ่มที่ต้องใช้รถเข็นวีลแชร์ให้ได้รับความสะดวกสบายปลอดภัยไร้กังวลครับและเช้าวันเสาร์หน้า 9:30 น.กลับมาพบกันใหม่กับรายการกฤษณะทัวร์ยกล้อเพื่อการขับเคลื่อนและพัฒนาอารยสถาปัตย์ไทยให้โดดเด่นก้าวไกลในเวทีโลกครับ